สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้หวานหวานจะบอกว่าเข้าสู่วันที่ สี่ สถานการณ์ในแต่ละกลุ่มเริ่มชัดเจนขึ้น วันนี้จะเป็นวันที่บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ ตั้งเป้าเก็บชัยชนะแบบไม่เสียเซต เพื่อการันตีตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายให้ได้เร็วที่สุด ขณะที่ทีมรองต้องสู้สุดชีวิตเพื่อสร้างเซอร์ไพรส์ มาดูกันว่าแต่ละสนามจะเกิดอะไรขึ้น สนามเชียงใหม่ สิบหก นาฬิกา โดมินิกันพบเม็กซิโก วิเคราะห์ ราชินีแห่งแคริบเบียน โดมินิกัน เหนือกว่าเม็กซิโกในทุกมิติ ทั้งความสูงใหญ่ พลังตบของไบรเยลิน มาร์ติเนส และไกล่ากอนซาเลส และประสบการณ์บนเวทีระดับโลก แม้เม็กซิโกจะสู้เต็มที่ แต่การจะเจาะผ่านกำแพงบล็อกของโดมินิกันเป็นเรื่องที่ยากมาก คาดการผล โดมินิกันชนะ สามต่อศูนย์ เซต สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที จีนพบโคลัมเบีย วิเคราะห์ จีนคือทีมที่เล่นด้วยระบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดทีมหนึ่งของโลก ผู้เล่นอย่างหลี่หญิงหญิง สามารถทำคะแนนได้จากทุกตำแหน่ง ขณะที่โคลัมเบียเป็นทีมพลังหนุ่มที่กำลังพัฒนา แต่ยังขาดความแน่นอนและรายละเอียดในการเล่นเมื่อเทียบกับทีมระดับท็อปของจีน คาดการผล จีนชนะ สามต่อศูนย์ เซต สนามภูเก็ต สิบเจ็ด นาฬิกา เยอรมนีพบเวียดนาม วิเคราะห์ นี่คือการต่อสู้กันระหว่างพลังยุโรปกับความเร็วเอเชียที่น่าสนใจ เยอรมนีได้เปรียบเรื่องความสูงและพลังตบที่หนักหน่วง ส่วนเวียดนามจะใช้เกมรับที่เหนียวแน่นและความเร็วในการเข้าทำสู้ แต่กำแพงบล็อกที่สูงใหญ่ของเยอรมนีจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทรีทีและเพื่อนร่วมทีมอย่างแน่นอน คาดการผล เยอรมนีชนะ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที โปแลนด์พบเคนยา วิเคราะห์ โปแลนด์ในยุคนี้คือทีมระดับท็อป ห้า ของโลก นำโดยมักดาเลนาสตีเซียก ที่มีเกมบุกอันอันตรายรอบด้าน ส่วนเคนยามีดีที่พลังกายและความแข็งแกร่ง แต่ระบบทีมและความแน่นอนยังเป็นรองโปแลนด์หลายเท่าตัว น่าจะเป็นเกมที่โปแลนด์คุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมด คาดการผล โปแลนด์ชนะ สามต่อศูนย์ เซต สนามกรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด นาฬิกา ญี่ปุ่นพบยูเครน วิเคราะห์ อีกหนึ่งคู่ที่สไตล์ต่างกันสุดขั้วเลย ญี่ปุ่นจะใช้เกมรับที่เหนียวแน่นที่สุดในโลก และการเข้าทำที่รวดเร็วดั่งพายุเพื่อปั่นป่วนเกมของยูเครน ขณะที่ยูเครนจะใช้ความสูงและพลังตบหนักๆสู้ แต่การจะตบผ่านเกมรับของญี่ปุ่นที่พร้อมจะพุ่งรับทุกลูกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คาดการผล ญี่ปุ่นชนะ สามต่อหนึ่ง เซต ยูเครนน่าจะใช้พลังตบหนักๆเก็บไปได้ หนึ่ง เซต ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที เซอร์เบียพบคาเมรูน วิเคราะห์ นี่อาจจะเป็นคู่ที่ผลการแข่งขันขาดลอยที่สุดของวัน เซอร์เบียแชมป์เก่า สอง สมัยซ้อน ที่มีตัวตบระดับโลกอย่างทิยาน่าบอสโควิช เจอกับคาเมรูนที่มาตรฐานยังห่างกันมาก คงเป็นเหมือนการซ้อมใหญ่ของเซอร์เบียเท่านั้น คาดการผล เซอร์เบียชนะ สามต่อศูนย์ เซต สนามนครราชสีมา สิบหก นาฬิกา แคนาดาพบสเปน วิเคราะห์ เมเปิลสายทุบแคนาดา พัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลัง มีเกมบุกที่อันตรายจากทั้งอเล็กซาเกรย์และเคียร่าแวนไรค์ซึ่งเป็นอาวุธที่หนักเกินกว่าที่สเปนจะรับมือไหวอย่างแน่นอน คาดการผล แคนาดาชนะ สามต่อศูนย์ เซต สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ตุรกีพบบัลแกเรีย วิเคราะห์ แมตช์ที่น่าจะสนุกที่สุดของวัน เป็นการเจอกันของสองทีมจากยุโรปที่คุ้นเคยกันดี ตุรกีคือทีมรวมดาราโลกที่มีเกมบุกที่ดุดันที่สุดในโลกจากวากัสและคาราคูด ส่วนบัลแกเรียก็เป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่น และมีเกมโต้กลับที่ดี แต่สุดท้ายแล้วพลังตบที่หนักหน่วงของตุรกี น่าจะสามารถเจาะแนวรับของบัลแกเรีย และเอาชนะไปได้ คาดการณ์ผลตุรกีชนะ สามต่อ หนึ่ง เซต สรุปภาพรวม วันนี้จะเป็นวันที่ทีมใหญ่โชว์ความแข็งแกร่งและเดินหน้าเก็บ สาม แต้มเต็มกันทั่วหน้า เพื่อจองพื้นที่ในรอบต่อไป แต่คู่ที่แฟน volleyball ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง คือตุรกีพบบัลแกเรีย ที่น่าจะสู้กันสนุก และมีเกมที่สวยงามให้ชมอย่างแน่นอน